สวัสดีครับ ผมโปรโมวรันอิสระภักดี และวันนี้ครับผมจะพาไปพบกับบรรยากาศโดยรวมของ AMG Thailand Junior Golf Tour 2024 ในรายการ Golf Channel Thailand Junior Golf Championship และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟเลควูดคันทรีคลับซึ่งภูมิประเทศของสนามแบ่งออกเป็น 3 แบบครับ มี Lake Course Wood Course และ Rock Course สนามแต่ละแบบนะครับมีความยากแตกต่างกันไป มีจำนวน 9 หลุม และมีการจัดลำดับความยากง่ายครับแตกต่างกัน โดยมี 4 แท่นครับแบ่งออกเป็น 4 สีครับคือสีดำสีน้ำเงินสีขาวและสีแดง ลดหลั่นกันตามความยากง่าย โดยมีหลุมพาร์ 3ซึ่งเป็นหลุม signature นะครับโดยมีหลุม 3 Lake และหลุม 8 Wood ที่จัดว่าเป็นหลุมที่งดงามและน่าเล่นที่สุด ที่แฝงด้วยความท้าทายอยากให้ทุกท่านได้มาลองประชันฝีมือกัน ต้องขอบอกเลยครับว่า AMG Thailand Junior Golf Tour เป็นเวทีที่สนับสนุนให้นักกอล์ฟเยาวชน ได้ก้าวขึ้นไปในสู่เวทีในระดับโลกได้อย่างเต็มตัว และการแข่งขันในสนามที่ 2 ในรายการ Golf Channel Thailand Junior Golf Championship นักกีฬาจะทำผลงานเป็นยังไง ภาพบรรยากาศโดยรวมจะสนุกแค่ไหน หน้าสนามจะมีกิจกรรมเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฮอตต้ามีน้ำขิงมาแนะนำนะคะ เป็นน้ำขิงสไตล์ใหม่นะคะ เป็นฮอตต้าฟิวชั่นค่ะ สามารถดื่มได้ในลักษณะเย็นนะคะ ให้น้องๆได้สดชื่นค่ะ